นักเรียนทั้งหมดยืน นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนั่งลงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากที่ผ่านมานะคะ เราได้วัดประเมินผลแล้ว ในการวัดผลกลางภาคแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เนื่องจากเราเริ่มต้นนักเรียนเรียนเรื่องอะไรคะวันนี้
ความคล้าย
ความคล้ายอยู่ในหน่วยที่ 4 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของอะไรคะ รูป
เรขาคณิตที่คล้ายกัน
ที่คล้ายกัน สิ่งแรกที่เราจะต้องมารู้ว่า เรียนแล้วเราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ตัวแรกเลย อธิบายเกี่ยวกับลักษณะของรูปที่มัน
คล้าย
คล้ายกันตัวที่สองนักเรียนจะต้องเขียนนะคะ อธิบายได้ เขียนได้ เขียนแสดงลักษณะของรูปที่คล้ายกันนะคะนักเรียนต้องเขียนได้ และสุดท้ายข้อที่ 3 นักเรียนจะต้องทำไมคะ
มีความกระตือ
มี active กระตือรือร้น สนใจในการเรียน และขาดไม่ได้ก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนๆ ต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะหลังจากนั้นเราก็มาดูข้อตกลงนะคะ ข้อตกลงที่เราจะต้องเรียนในห้อง ข้อที่หนึ่งทำอะไรคะ
ทำงานอย่างเป็นระเบียบ
ทำงานอย่างเป็นระเบียบข้อที่สองต้องทำไม
รับผิดชอบในงานที่ครูมอบหมายเพื่อส่งงานทำตามเวลาที่กำหนด
นั่นแสดงว่าเมื่อมอบหมายงานแล้วต้องทำตามเวลาที่ครูกำหนด นั่นแสดงว่าเมื่อทำนั่นแสดงว่าเกิดความเข้าใจนักเรียนสนใจตั้งใจเรียนทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่ทราบก็อันดับแรกถามเพื่อนสองถามครูได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะถามซึ่งกันและกันได้ต่อไปทำยังไงคะ เมื่อเรียนจบไปแล้วเราสามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่ไหน
อินเทอร์เน็ต
อันที่สามก็คือข้อตกลงของเราหนึ่งเมื่อในหนังสือ เราไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับเราได้ เราก็ไปค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตใช้โทรศัพท์ให้เกิด
ประโยชน์
นะคะ ต่อไปข้อตกลงของเราก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่เราจะมาสนทนาร่วมกันนะคะรูปคล้ายที่เราเจอในชีวิตประจำวันที่เราเห็นมีอะไรบ้างที่มันเป็นรูปที่คล้ายกันในชีวิตประจำวัน
แก้วน้ำครับ
แก้วน้ำ
โต๊ะ
อะไรคะศิริลักษณ์
โต๊ะค่ะ
ยอดเยี่ยมนะคะนภรินทร์อะไรอีกคะมีอะไรที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่มันคล้ายกัน
เก้าอี้
เก้าอี้ก็มีนะคะเป็นเยอะแยะขันมีนะคะขันก็มีโทรทัศน์ก็มี
หม้อค่ะ
อะไรอีกคะคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์ก็มีเป็นรูปร่างที่มันคล้ายกันนะคะสิ่งเหล่านี้เราเจอในชีวิตประจำวันและยังมีอีกอื่นๆเยอะแยะค่ะทีนี้ครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งนักเรียนนะคะช่วยกันคิดหาสิ่งที่ทำไมคะสิ่งของที่คล้ายกันที่มีลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็เหมือนหรือต่างกันอย่างไรให้เวลา2 วินาทีช่วยกันเดี๋ยวครูจะถามรายกลุ่มนะคะอันนี้ก็กลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4และกลุ่มที่5นะคะเราจะร่วมกันคิดนะคะช่วยกันคิดอันดับแรกคิดได้หรือยังได้แล้วเยี่ยมมากนะคะกลุ่มที่6ใช่ไหมคะสิ่งที่นักเรียนพบเจอคืออะไรคะหม้อชุดมีลักษณะเป็นอย่างไรโอ้เยี่ยมมากมีกลุ่มนี้กลุ่มที่6บอกว่าเขาได้อะไรคะฟังหรือยังหม้อชุดมีลักษณะเป็นยังไงคะเพื่อนบอกว่ามีลักษณะเป็นยังไงคะเหมือนกันแต่อะไรมันต่างกันขนาดต่างกันอันนี้กลุ่มที่6ผ่านไปปรบมือให้เพื่อนด้วยกลุ่มที่5นะคะต่อไปกลุ ลุ่มที่สี่ของพวกเรากลุ่มนี้ได้อะไรคะ
กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้มันมีลักษณะเป็นยังไง
ลักษณะเหมือนกันแต่ขนาดแตกต่างกัน
โอ้สุดยอด ลักษณะก็จะได้มาเหมือนกันแต่ขนาดเป็นยังไง
แตกต่างกัน
แตกต่างกันกลุ่มที่สามได้อะไรคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะได้เช็คพร้อมๆกัน กลุ่มนี้ได้อะไรคะ
กล่องใส่อาหาร
กล่องใส่อาหาร กล่องใส่อาหารมีลักษณะเป็นยังไง
สี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมที่มีลักษณะเป็นยังไงคะ
แตกต่างกัน
นะ
ขนาดแตกต่างกัน
ลักษณะที่ได้นะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนกัน แต่ขนาดมันเป็นยังไงกัน แตกต่างกัน ดีมากนะคะกลุ่มนี้ได้อะไรคะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำมีลักษณะเป็นยังไง
มีลักษณะรูปร่างคล้ายกันแต่ขนาดแตกต่างกัน
รูปร่างมันจะคล้ายกัน ขนาดเป็นยังไงคะ แตกต่างกันกลุ่มนั้นล่ะ ได้อะไรคะ
โทรทัศน์
โทรทัศน์เป็นยังไงคะโทรทัศน์เป็นยังไง
ลักษณะเหมือนกันแต่ขนาดไม่เท่ากัน
ขนาดมันไม่เท่ากัน แต่ว่าลักษณะมันเป็นยังไง คล้ายๆกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้อะไรคะ รู้จักรูปที่มันรูปเรขาคณิตที่มันเป็นยังไงกัน
คล้ายกัน
คล้ายกันในชีวิตประจำวันเยอะแยะนะคะ เราสามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะคล้ายหรือไม่คล้ายนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะต้องมารู้จักกับรูปเรขาคณิตที่คล้ายกันนะคะ เราพอจะนำไปใช้ในการเรียนต่อไปนะคะ เราได้ให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการยกตัวอย่างรูปที่มันคล้ายกันในชีวิตประจำวันที่เราใช้ทีนี้เรามาดูว่ารูปที่เห็นบนจอเป็นรูปอะไรคะ
กระเป๋าดินสอ
เป็นรูปกระเป๋ามีกี่ใบ
สาม
เหมือนหรือแตกต่างกัน
เหมือน
เหมือนกันเหมือนหรือเหมือนกันแต่ลักษณะมันเป็นยังไง
แตกต่าง
แตกต่างกันที่ตรงไหน
ขนาด
แตกต่างกันที่
ขนาด
แต่อะไรที่เหมือนกัน
รูปร่าง
รูปร่างเหมือนกันไปแล้วกระเป๋าต่อไปเรามาดูต่ออะไรต่อต่อไปอะไรคะ
กล่อง
กล่องเก็บอาหาร กล่องเก็บอาหารมีลักษณะเป็นอย่างไร
เหมือนกัน
เหมือนกัน มีความแตกต่างไหมคะ
ไม่
แตกต่างไหม
แตกต่างครับ
ลักษณะ
ขนาดไม่เท่ากัน
ขนาดไม่เท่ากัน แต่รูปร่างเป็นยังไงคะ เหมือนกัน ดีมากเลยนะคะ ต่อไป เรามาดูต่อรูปต่อไปนะคะรูปอะไรเอ่ย
ช้อนตวง
ช้อนตวงมีขนาดต่างกันทั้งหมดกี่ขนาด ห้าขนาด ลักษณะเหมือนไหม รูปร่างมันเหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันสรุปได้หรือยังว่ามันต่างกันที่ตรงไหน
ขนาด
ต่างกันที่ขนาด ยากไหมคะ
ไม่
รูปเรขาคณิตที่คล้ายกันไม่ได้ยากเลย เราสามารถที่จะบอกความแตกต่างไปได้นะคะ เรามาดูรูปลูกบาศก์นะคะ รูปบาศก์ที่เราจะตอบคำถามต่อไปนี้ ลูกบาศก์สองลูกมีขนาดต่างกันนะคะต่อไปครูจะถามนักเรียนว่า รูปบาศก์นี้เป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงคะ
คล้ายกัน
คล้ายกัน มีอะไรที่บอกได้ว่าหนึ่งคล้ายกันแล้วสองทำไมคะ
แตกต่าง
แตกต่างกันตรงไหน
ขนาด
ขนาดแตกต่างกันนะคะ ลูกบาศก์ทั้งสองลูกเท่ากันหรือไม่
ไม่
ไม่เท่ากัน อะไรที่เท่ากัน
รูปร่าง
รูปร่าง
ขนาดเป็นยังไง
ขนาดแตกต่างกัน
ถามว่าสองลูกบาศก์สองลูกบาศก์นี้นะคะสองลูกบาศก์สองลูกนี้ จะเห็นว่ามันเป็นลูกใหญ่กับลูกเล็ก แสดงว่ามีการทำไมคะย่อส่วนมีการย่อส่วนนอกจากนี้ เราจะย่อขยายได้ตามสัดส่วนนะคะมาดูต่อไปรูปต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูว่ารูปอะไรเอ่ย
ไดโนเสาร์
พิจารณารูปเดียวกันที่มีขนาดเป็นยังไงกัน
แตกต่าง
เป็นรูปอะไรคะ
ไดโนเสาร์
เป็นรูปไดโนเสาร์คำถามก็จะมีอยู่เหมือนเดิมว่ารูปการ์ตูนทั้งสี่ รูปมีลักษณะสัมพันธ์กันอย่างไร สัมพันธ์กันยังไงคะ
คล้ายกัน แตกต่างกันที่ขนาด
เป็นรูปที่มันเป็นยังไงกัน
เหมือนกัน
คล้ายกันต่างกันตรงจุดไหน
ขนาด
ขนาดจะแตกต่างกันนะคะ เป็นรูปการ์ตูน ต่อไปเราก็มาดูต่อว่า นักเรียนคิดว่ารูปทั้งสี่รูปคล้ายกันหรือไม่
คล้าย
คล้ายไหมคะ
คล้าย
คล้ายกันดีมากเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะได้ร่วมกันนะคะทำกิจกรรมนะคะ จากทั้งหมดตัวอย่างที่ยกมานักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน รูปคล้ายก็คือรูปที่มีลักษณะเป็นอย่างไรพูดไปแล้วเมื่อกี้ รูปที่คล้ายมันมีลักษณะเป็นไงคะ
เหมือนกัน
เป็นยังไงคะ
เหมือนกัน แต่ขนาดอาจจะต่าง
เหมือนกันแต่ขนาดอาจจะต่างกันโดยใช้วิธีย่อส่วนหรืออะไรคะ
ขยาย
ขยายภาพย่อส่วนหรือภาพขยาย เราสามารถที่จะนำมาบอกได้ว่า สิ่งเหล่านี้มันคล้ายหรือมันไม่คล้ายได้นะคะ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรม สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนได้ทำโดยนักเรียนก็ได้แบ่งกลุ่มแล้วนะคะ 5-6 คนนะคะ แบ่งแล้วครูจะมีใบกิจกรรมให้นักเรียนมาเอานะคะ แล้วให้นักเรียนได้รับแล้วนักเรียนจะต้องทำยังไงหนึ่งได้ใบกิจกรรมไปแล้ว นักเรียนจะต้องร่วมกันแลกเปลี่ยนกันตอบว่ารูปสองรูปเรขาคณิตที่ครูให้นั้นมันมีลักษณะเป็นยังไง ก็ให้นักเรียนเขียนในใบกิจกรรมเขียนเสร็จให้แต่ละกลุ่ม พอเสร็จครูจะให้เวลา 5 นาที แล้วนักเรียนก็เดินดูเข้าใจยังเดินดูแต่ละกลุ่มจะได้ใบกิจกรรมไม่เหมือนกัน ให้นักเรียนเดินดูแลกเปลี่ยนกันว่าที่เพื่อนทำนั้นตอบถูกหรือไม่ ถ้าไม่ถูกควรจะเป็นคำตอบอะไรเข้าใจยังโอเคนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเดินเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลังจากเสร็จครูจะให้เวลา 5 นาทีเพราะมันไม่เยอะนะคะตัวแทนนะคะ มาหรือยังเอาไปสองฝั่งนะคะตรงนี้สองฝั่งอันเดียวกันแต่ให้ทำนักเรียนจะได้ดูได้ถนัดนะคะ แล้วก็ตอบลงไป
เขียนใส่นี่เลยมันบอก
เขียนใส่ในนั้นเลยว่า ในใบกิจกรรมให้นักเรียนพิจารณารูปเรขาคณิตต่อไปนี้ แล้วตอบมี คำถามว่ารูปทั้งสองคล้ายกันหรือไม่ ถ้ามันคล้ายก็ตอบว่าคล้ายกัน และมันคล้ายกันเพราะอะไร ถ้ามันไม่คล้ายก็ตอบให้ได้ว่ามันคล้ายไหม ไม่คล้ายเพราะอะไรนะคะ ลงมือ นักเรียนจะได้ทำแต่ละภาพนะคะ ร่วมกันช่วยกันคิด มันเหมือนกัน เขียน ครูบอกว่าการทำงาน เรามีข้อตกลงแล้วว่าต้องทำงานอย่างเป็นระเบียบนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ด้วยกัน ร่วมกันคิด เดี๋ยวจะได้เดินเวียน ร่วมกันคิด กลุ่มนี้เสร็จหรือยังคะ ได้รูปอะไรคะ เราได้รูปอะไรไป
ห้าเหลี่ยมกับ
ห้าเหลี่ยมกับหกเหลี่ยมนะคะ รูปลักษณะ รูปทั้งสองคล้ายกันหรือไม่ ไม่คล้าย ไม่คล้ายกัน เพราะเป็นอะไรคะ
เพราะเป็นรูปห้าเหลี่ยม
เพราะมันเป็นรูปห้าเหลี่ยมกับรูปหกเหลี่ยม กลุ่มที่ 1 เพราะฉะนั้นเวียนกันเลยนะคะ เดินมาดูใบงานของเพื่อน ถูกไหม เชิญค่ะ เดิน กลุ่มนี้ไปดูกลุ่มที่สอง กลุ่มที่หนึ่งไปดูกลุ่มที่สองก่อนนะคะ เราจะเวียนกันไปดู ศึกษาไปดู
ไปเบิ่งให้
ไปดูนะคะ เป็นยังไง ถูกไหมคะ ถูกไหม เขาได้อะไรคะนี่ ห้าเหลี่ยมกับหกเหลี่ยม คำตอบก็ถูกไหม ถูก ถูกก็ให้ไปสื่อสารกับเพื่อนในกลุ่ม ก็ให้ตัวแทนนะคะ สื่อสารในกลุ่ม กลุ่มนี้เป็นยังไงคะ คำตอบเขาเป็นยังไงบ้าง ถูกไหม เราไปดูแล้วถูกไหมคะ ถูกต้อง ดีมากเลยนะคะ ทีนี้หลังจากนี้นะคะ กลุ่มต่างๆ ก็จะได้เดินแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หนึ่งไปสอง สองไปสาม สามไปสี่ สี่ไปห้า เราจะเวียนกันดู หลังจาก นั้นนะคะเชิญค่ะเตรียมจะดูนะคะ ได้เดินดูแล้วใช่ไหมคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มเป็นยังไงคะแต่ละกลุ่มทำได้ถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกต้องเพราะวันนี้พูดถึงรูปเรขาคณิตที่มันคล้ายกัน ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนพอที่จะสรุปได้ไหมว่า ถ้ารูปเรขาคณิตมันจะคล้ายกัน สรุปได้ว่าอย่างไร มันจะต้องมีลักษณะเป็นยังไง
ลักษณะคล้ายกัน
อะไรมันคล้ายกัน
รูปร่างลักษณะ
ตอบให้ชัดเจน ว่ารูปเรขาคณิตมันจะคล้ายกัน มันจะมีลักษณะเป็นยังไง
รูปร่างลักษณะคล้ายกัน
อันนั้นก็คือมีรูปร่างลักษณะคล้ายกัน แต่ขนาดอาจจะ
แตกต่างกัน
ไม่เท่ากันหรืออาจจะแตกต่างกันก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ว่า ถ้าจะพูดถึงรูปเรขาคณิตหรือรูปที่รูปคล้ายก็คือรูปที่มีลักษณะเป็นถ้ารูปคล้ายก็รูปลักษณะที่เป็นแบบเดียวกันขนาดอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะหลังจากนี้สิ่งที่จะให้นักเรียนทำก็คือให้นักเรียนฟังนะคะวันนี้ให้นักเรียนวาดภาพรูปเรขาคณิตตามสมบัติของความคล้าย ให้ทำใส่ในไหน ในสมุดนะคะให้ทำใส่ในสมุดแล้วให้แต่ละคนในกลุ่มตรวจสอบผลงานร่วมกันทำให้หาให้แก้ไขข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วนะคะส่งครูก่อนหมดเวลานะก่อนหมดเวลาจะต้องส่งครู ต่อไปหลังจากนี้สิ่งที่จะให้นักเรียนได้ทำอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งให้นักเรียนใครที่ยังไม่เข้าใจให้ถามซึ่งกันและกันเข้าใจยังคะหลังจากนั้นถามแล้วไม่เข้าใจก็ให้มาถามครูและสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำก็คือประเมินตนเอง ว่าเรียนในวันนี้แล้วสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไรนะคะนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากน้อยเพียงไหนอันนี้นักเรียนเขียนลงใส่สมุดนะคะแล้วก็เพื่อนนักเรียนในกลุ่มมีส่วนร่วมในกิจกรรมไหมมีหรือไม่มีก็เขียนมานักเรียนพึงพอใจกับการเรียนในวันนี้หรือไม่เพียงใดนะคะและจากนั้นนักเรียนจะได้นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัว สร้างสรรค์ สิ่งที่เราน้องๆที่เราอยู่บ้าน ถ้าน้องถามตอบได้ไหม นี้นะคะ สำหรับวันนี้สิ่งที่เราเรียนรู้ไปทั้งหมดนะคะ ก็ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ อย่าลืมงานที่ครูสั่งนะคะสำหรับวันนี้ ก็ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดหยุด นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะในการเรียนในชั่วโมงถัดไป